เรื่องราวความรักของดาราดังกับคนนอกวงการกำลังจะเป็นข่าวดีที่สร้างความประหลาดใจให้แฟนคลับทั่วโลกอีกครั้ง อ๊กแทคยอน โอเคทิกยอน สมาชิกวง 2PM ที่มีชื่อเสียงไม่น้อยได้ออกมาประกาศข่าวดีผ่านจดหมายที่เขียนด้วยลายมือตัวเองว่าเขาจะแต่งงานกับแฟนสาวนอกวงการในฤดูใบไม้ผลิปี 2026 นี้ ในวันที่ 1 พฤศจิกายน เขาได้โพสต์จดหมายที่เขียนด้วยลายมือของตัวเองในอินสตาแกรมส่วนตัว ซึ่งเป็นจดหมายที่เต็มไปด้วยความรู้สึกและความซึ้งอ๊กแทคยอนกล่าวว่าเขาตัดสินใจเขียนจดหมายนี้เองเพื่อแจ้งข่าวดีนี้ให้แฟนคลับ Hottest Hottest ที่สนับสนุนเขามาตลอด 19 ปีว่าเขาจะแต่งงานกับคนที่คบหากันมายาวนาน แทคยอนเขียนว่า ผมตัดสินใจหยิบปากกาขึ้นมาเขียน เพื่อเป็นคนแรกที่แบ่งปันความรู้สึกของผมกับแฟนๆ ทุกคนที่รักและสนับสนุนผมมาโดยตลอดตั้งแต่ผมเดบิวต์กับวง 2PM จนถึงวันนี้ก็เป็นเวลา 19 ปีแล้วจากจุดเริ่มต้นเมื่ออายุ 19 ปี จนถึงวันนี้ผมสามารถมาได้ไกลขนาดนี้ก็เพราะมีทุกคนอยู่เคียงข้าง ดังนั้นผมจึงต้องการแจ้งข่าวนี้ให้พวกคุณทราบก่อนใคร เขาได้แสดงความตั้งใจว่าจะใช้ชีวิตร่วมกับคนที่เข้าใจและเชื่อมั่นในตัวเขา พร้อมกับการขอบคุณแฟนคลับสำหรับการสนับสนุนตลอดเวลา ซึ่งเขาเชื่อว่าความรักและกำลังใจจากแฟนคลับเป็นสิ่งที่ช่วยให้เขามีพลังในการทำงาน แต่ที่น่าสนใจคือคู่สามีสามีนี้ได้เปิดเผยความสัมพันธ์ของตนเองในปี 2020 ซึ่งแฟนสาวเป็นคนที่อายุน้อยกว่าแทคยอน 4 ปี และเขากลายเป็นสมาชิกวง 2PM คนที่ 2 ที่แต่งงานหลังจากฮวังชานซอง ที่แต่งงานในปี 2021 และมีลูกสาวในปี 2022 ต้นสังกัด 51K ยืนยันว่าพิธีกรรมจะจัดขึ้นแบบส่วนตัวเนื่องจากคู่ชีวิตของแทคยอนไม่ใช่คนดัง และขอความเข้าใจจากแฟนคลับทุกท่านในเรื่องรายละเอียดต่างๆ ที่จะเป็นเรื่องส่วนตัว ข่าวดีนี้เป็นข่าวดีที่สร้างความประหลาดใจให้แฟนคลับมากมายทั้งในแง่ดี และแง่ที่อาจจะมีความแตกต่างในความคิดเห็นบางคนอาจรู้สึกประทับใจและยินดีให้กับคู่สามีสามีในขณะที่บางคนอาจมีความคิดเห็นต่างๆ ที่น่าสนใจคุณคิดว่าอย่างไร คุณเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับการแต่งงานของแทคยอนกับคนนอกวงการ อย่าลืมแสดงความคิดเห็นของคุณในส่วนแสดงความคิดเห็นนะครับค่ะ